บทอ่านจากพระวรสารนักบุญลูกา บทที่สี่ ข้อที่สามสิบแปดถึงข้อที่สี่สิบสี่ เวลานั้นพระเยซูเจ้าเสด็จจากศาลาธรรมเข้าไปในบ้านของซีโมน มารดาของภรรยาซีโมนกำลังป่วยเป็นไข้หนัก คนที่อยู่ที่นั่น อ้อนวอนพระองค์ให้ทรงช่วยนาง พระองค์จึงทรงก้มลงเหนือนางและ ทรงสั่งไข้ให้ออกไป นางก็หายไข้ลุกขึ้นรับใช้ทุกคนทันที เมื่อดวงอาทิตย์ตกผู้ที่มีคนเจ็บป่วยเป็นโรคต่างๆนำผู้เจ็บป่วยเหล่านั้นมาเฝ้าพระองค์ พระองค์ทรงปกพระหัตถ์เหนือผู้ป่วยแต่ละคนและทรงรักษาเขาให้หายจากโรค ปีศาจออกจากคนจำนวนมากพลางร้องตะโกนว่าท่านเป็นบุตรของพระเจ้า แต่พระองค์ทรงสั่งไม่ให้ปีศาจพูด เพราะมันรู้ว่าพระองค์เป็นพระคริสต์เจ้า เช้าตรู่วันรุ่งขึ้น พระองค์เสด็จออกไปยังที่สงัด ประชาชนต่างเสาะหาพระองค์จนพบ แล้วหน่วงเหนี่ยวพระองค์ไม่ยอมให้จากพวกเขาไป แต่พระองค์ตรัสว่าเราต้องประกาศข่าวดีเรื่องพระอาณาจักรของพระเจ้า ให้แก่เมืองอื่นด้วยเพราะเราถูกส่งมาเพื่อการนี้ พระองค์จึงทรงเทศสอนตามศาลาธรรมแห่งแคว้นยูเดีย